พบกับรายการ Big Ad พาไปชมนะครับ และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทุกวันเลยนะครับสำหรับรายการของเรา ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ นะครับ ผมมีโอกาสได้พบกับ เฮียจุกแห่ง วัดกระซ้าขาว อาจารย์เคารพกันทีเดียวนะครับ แล้วก็ มีข้อมูลมีความรู้ต่างๆนะครับ ที่อธิบายให้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ จดจำเบอร์โทรศัพท์ของเฮียจุกนะครับแกเป็นคน นิสัยดีใจดีจริงๆแล้วก็ เป็นประธานของวัดกระซ้าขาวนะครับที่ผ่านมานะครับมีความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของพระสมเด็จ แล้วก็พระชุดเบญจภาคีนะครับ วันนี้ก็มีหลายองค์นะครับที่ผมจะมานำเสนอให้สมาชิกและผู้ชื่นชอบในบารมีแห่งหลวงพ่อ พระสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือว่าที่หลวงพ่อท่านได้สร้างพระสมเด็จนะครับที่เราหากันมาทั้งชีวิตก็ว่าได้ มีเนื้อมวลสารอย่างไรพิมพ์แบบอย่างไร นะครับที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเฮียจุกแกได้ศึกษามากับ เซียนใหญ่นะครับหรือว่าผู้รู้ที่แกเรียกว่าเป็นอาจารย์เคารพกันทีเดียวนะครับ แล้วก็ มีข้อมูลมีความรู้ต่างๆนะครับ ที่อธิบายให้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ จดจำเบอร์โทรศัพท์ของเฮียจุกนะครับแกเป็นคน นิสัยดีใจดีจริงๆแล้วก็ เป็นประธานของวัดกระซ้าขาวนะครับที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสดีๆนะครับ ไปวัดกระซ้าขาวจังหวัดสมุทรสาครหรือว่า มหาชัยเรานะครับเลยมหาชัยไปสักหน่อยนึง นะครับก็จะพบกับเฮียจุกได้ เฮียจุกแกมี อุปนิสัยใจดีนะครับเสียงดังอธิบายตรงไปตรงมาเลย เป็นประโยชน์จริงๆครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบพระชุดสมเด็จวัดระฆังและอื่นๆนะครับรวมถึง พระชุดเบญจภาคีนะครับ